หาเพิ่มเติมอีก2รายนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับ สังกัด ตำรวจภูธร จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกองกำกับสืบสวนนะครับ ก็ หลังจากออกหมายจับแล้วเขาก็มีการติดต่อเข้ามาว่าจะมอบตัววันนี้นะครับ แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มามอบตัว ครับ
หลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับนายตำรวจทั้งสองนายที่ท่านกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ อนุมัติหมายจับมา
ก็มีพอสมควรนะครับมีพอสมควรแต่ตอนนี้เราขออนุญาตไม่เปิดเผยครับ
แสดงว่าหลักฐานตรงนั้นค่อนข้างที่จะแน่นหนาว่านายตำรวจทั้งสองนายเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ปรากฏจริง
ก็ค่อนข้างที่จะ 100% นะครับ
ครับแล้วในส่วนของการติดตามกล้องวงจรปิดหรืออะไรที่มันอยู่ในพื้นที่จุดเกิดเหตุในวันนั้นเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่ารถคันที่เข้าไปในบ้านของผู้เสียหายกับรถที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดเป็นน่าจะเป็นคันเดียวกัน
ครับก็ใช่ครับ
เป็นรถอะไรพอจะระบุได้ไหม
ก็ เป็นรถ ปิกอัพนะครับ
อะไรยังไงบ้าง
ยังไม่เจอครับ
แสดงว่าไม่ใช่ทะเบียนที่มีอยู่ในระบบ
เราไม่เห็น
แล้วกล้องมีตัวเดียวใช่ไหมฮะที่สามารถจับได้ว่า
ก็ได้หลายตัวนะครับได้หลายตัว
หลายตัวแต่ก็ยังไม่ยืนยันในเรื่องของหมายเลขทะเบียน
ยัง
หลังจากนี้ท่านเองจะดำเนินการยังไงต่อเกี่ยวกับ
ก็เราก็สืบหารถคันนี้อยู่นะครับ เราก็พอทราบ แล้วบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ายังหาไม่เจอ ครับ
ที่นำมาสู่การออกหมาย
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
ตอนนี้ทราบแค่3 คน
3 คน
ครับ
นี้ผู้บังคับบัญชาเขาในโดยตรงจะต้องดำเนินการยังไงฮะถ้าเป็นตามระเบียบ
ก็ตามระเบียบนะครับ ก็ถ้าเกิด มีการข้าราชการผู้ใดเนี่ยขาดราชการนะครับ เกิน 15 วันนะครับ ก็ถือว่า ต้องออกจากราชการนะครับ ก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนให้ออกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
คนนี้ได้ไหมครับตอนนี้
ไม่ได้แล้ว ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ
อืม แล้วตอนนี้เขายังเมื่อก่อนหน้านี้เรายังพบเห็นเขาอยู่ในบริเวณพื้นที่อยู่ไหม่
ไม เคยพบนะไม่เคยพบ
คาดว่าหลบหนี
แต่เขา
ก็ คงอาจจะตั้งหลักอยู่นะครับนะ อาจจะยังหลบไปตั้งหลักสักพักนึงนะครับ อาจจะหาหลักสองหลักทรัพย์หรืออาจจะ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะหาพยานหลักฐานหรืออาจจะอะไรนะครับก็ตอบยากเหมือนกัน เพราะว่าเราติดต่อเขาไม่ได้
โดยพฤติกรรมของตำรวจทั้งสองนายนี้โดย หลังจากที่ท่านมารับตำแหน่ง พฤติกรรมของตำรวจทั้งสองนายนี้มีพฤติกรรมยังไงบ้างไหมฮะในส่วนของการเข้ามาการรับรายงานจากผู้บังคับบัญชาเองหรือจากการที่ท่านอยู่ใน
เขาทำงานชุดยาเสพติดนะฮะไม่ค่อยปรากฏตัวเท่าไหร่ เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยปรากฏตัวเขาไม่เคยสัมผัสผมไม่รู้จักมาก่อน
เคยมีกระแสข่าวอื่นๆเกี่ยวกับตำรวจสองนายนี้ไหมฮะ
ไม่มี ไม่มี
คนนี้ที่ประกันออกไป อีกสองคนก็คือสองคนนี้และอีก